โอเคมีตัวเลขขึ้น
อ๋อ ฮะ
อะไรนะ
บาพลนบาพลน
ไหน
มันอ่านว่าแนวใด
บาพลนเหรอ
บาพลวนบาพลวน
บาพล PH ก็พอพานเฉยๆอ๋อพวนบาพวน
บ่แม่น PHUON พลวนพลวน
นี่
มันเป็นเงี่ยวไทยแต่
บาพรวน
ตลอด
บาพรวนนะครับ เป็นอีกหนึ่งที่
เขาว่ากับบุญโฮมา บุญความจำเต็มเลยวิ่งตอนนั้น
เสื้อการ์ดมาบ่ก็ไม่
16 กิก ของเขา16 กิกยังเต็มไปแล้วเขาเก็บไว้ในคอมไว้นะ
Should we get umbrella?
อันนี้ ล้างเครื่องใหม่ อันที่แล้วนี่เก็บไปละ เอาไว้ในคอม
นะโทรศัพท์เอามาบ่ โทรศัพท์ เจ้าอ่ะ
ความจำเต็ม แล้วอยู่อันนี้16ความจำเครื่อง16แต่
ก็เพิ่นเอาไว้ในนี้แล้วเราที่เพิ่นซื้อมาหั่นเพิ่นเอาฮื้อโลดใส่โทรศัพท์อันไอโมบายเจ้าน่ะอันนี้ค่อยซื้อมา
แต่มื้อนึงมื้อแรงอันยายซิมใส่ในคอมไอ้ก๊อบก่อนนะคะเมื่อคืนไปไทย
อันนี้ความจัดเต็ม
นี่มันซา
ล้วนเพิ่น
มีคำทับซะนี่จังเลย
គឺច្រើនអាហ្នឹង បរទេស
มาดูเขาวาดรูปครับ
អាស៊ីក៏អឺរ៉ុបគឺចិត្តតែអាពីអឺរ៉ុបបាទអឺរ៉ុបអូ
เอากล้องคุณไทยแล้วใช่เลยกล้องไทย
And they always seem like they're shouting at each other.
German.
เขาถ่ายคลิป
เขายืนตรงไปเขาลงของจานเนาะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอีกทีนะครับ